สวัสดียามเย็นนะครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ เดี๋ยวแอดมินเสือเด้งนะจะพาไปอัปเดต นะการทำประตูนะฮะแล้วว่าผ่านไปสองชั่วโมงนะฮะเขาทำกันเสร็จหรือยังนะฮะ
เปิดก่อนแล้ว อ่ะมาชม
มาชมมาชม
ตลาดที่แก้ไขเสร็จแล้วนะ
ครับ
เออพื้นที่เรือเลยเยอะไหม
อืม
มันควรจะเปิดทางนี้ นี่ถูกต้อง เวลาออกหรืออะไรมันจะโล่งไง ถ้ามาทางนี้มันเปิดได้ครึ่งเดียว นี่เหลือปิดตัวนี้ ปิดช่องนี้ให้
อันนี้มันเป็นอะไร อ๋อมันมันโล่งๆอย่างนี้บ่
ใช่
แล้วทำไมเราไม่ได้สังเกต
โล่งนี้ครับเขายัง
อ๋อมันโล่งไปเลยนะ
เขายังทำไม่เสร็จเขายังทำไม่เสร็จให้ใส่รัดเหล็กรัดนี้อีกเส้นหนึ่ง
คุณผู้ชมนะฮะ
รัดวงกบนี้ไว้
อ๋อต้องมีเหล็ก
อ่าเหล็กรัดแล้วก็ยิงยึดอีก ถ้าเหล็กกับบันไดเหล็กสามยึดอีกทีหนึ่ง
อืม
ทำให้บ้านแข็งแรงขึ้น นี่ถ้าเปิดอย่างนี้นะ
นะฮะจากคลิปที่แล้วก็เห็นว่าเราเปิดมันต้องเปิดออกนะฮะพอเปิดออกปุ๊บ
ติดมันติดตรงนี้ ครับมันติด
นี่นะฮะ นี่เนี่ย
ติดติด
มันติดตรงนี้เนาะนะครับ
ติดแล้วมันเปิดได้ครึ่งเดียวอะถ้าคนไม่รู้ก็จะตกใจ
อืม
ติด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 
มันจะตกใจเวลาไม่รู้ไง
อืม บอกเอ้าประตูเป็นไรหรือเปิดไปชนใครมีอะไรอยู่ข้างนอกบ้านหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออมันก็เปิดได้ครึ่งเดียวแกมาตรงนี้ด้วยนี่
อืมอืม
มันก็ต่ำไป ลุงไม่เท่าไหร่นะ คนที่ ไม่รู้อ่ะ
ประมาณร้อยหกสิบ
มันก็ต้องเดินนั่นนะ
มันขยับได้ไหมถ้าเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้ได้ไหม
ได้
เออ ที่เปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าถ้างั้นน่ะ
ถ้าไปเปลี่ยนฝั่งนี้ก็ให้สูงสูงขึ้นหน่อยมันก็จะมันก็จะโชว์สว่างข้างในนี่แหละ แต่ยุงล่างมันต่ำมันก็ มันแล้วแต่มุมมองนะ แต่ถ้าให้เป็นผมก็ถ้าเป็นผมผมก็จะคงจะเวียนมันอย่างนี้หน่อย
ไม่ถ้าอยู่มุมนี้มันก็จะสว่างข้างๆบ้านไง
ให้มันหลบขอบนะขอบหน้าต่างไง
ถ้าอยู่มุมนี้มันก็จะสว่างข้างๆบ้านไง
แล้วก็มีข้างหลังอยู่มั้ง
ไม่มี
มีเปล่า
ไม่มีไม่น่าจะมีนะ
ไม่มี
ไม่มี ย้ายดีกว่าลุงมันจะได้มองเห็นสวนไง เผื่อกลางค่ำกลางคืนแบบอาจจะมีแมลงมีสัตว์อะไรที่แบบว่าคลานเข้ามาในบ้านจะได้มองเห็นชัดๆอืม แล้วสรุปประตูนี้จะปิดยังไงอ่ะ ช่องช่องรูเนี้ยสองรูอ่ะ
นะ
นี่แหละช่องข้างๆอ่ะ
อ๋อจะทำลวดมุงลวด
มุงลวด
อ่าทำแต่ว่าประเภทว่าเหล็กเหล็กดัดอ่ะ เหล็กดัด มันแล้ว เอาออกไปยังถ้าที่ต่อไฟใหม่บ่ ถ้าที่เปลี่ยนคอน sumer ใหม่บ่
นะฮะอัปเดตนะฮะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ
สวัสดีค่ะพี่เสือ
สวัสดีครับพี่เสือสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้นี่มีของฝาก
เฮ้ย
ของใครเอ่ยอุ้ยทำไมเล็กจังอันนี้น่ารัก
หืม
ตะกร้าน่ารักมากเลยนะฮะตะกร้าหวาย
อืมน่ารักเนาะ
ของกลุ่มแม่บ้านบ้านสรศรีนะฮะ
อ่าเชิญค่ะเชิญอยู่ที่ร่มก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่ะ อืม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผู้นำชุมชนบ้านสรศรีนะคะ
อันนี้ ที่เอามาฝากปลาเหรออันยาค่ะสวัสดีค่ะหนูมายืมทุ่งเลยค่ะยืม
โมบายโมบาย
ทุ่งทำไมบอก
<laughs>
โมบาย
ยืมอะไรคะ
ไปทั้งทุ่งนาเลยเหรอ
ยืมอะไรนะ
โมบายโมบาย
ไม่ทุ่งบอกเพิ่มทุ่งเลย
โมบาย
ตุง
ตุ้ง
ตุง
อืม
ไม่รู้ว่าพ่อพ่อบอกโมบาย
<laughs>
อันนี้มะนาว
โอ้มีมะนาวมาฝากด้วย
เราเราเรียกอะไรยายยายแมงมุมใช่ไหม
มะนาวมะนาวบ้านหนูนะพี่แอนถ้าถ้าไปก็แวะเลยบ่ได้ซื้อแล้วค่ะเพราะว่าอยู่บ้านมันหลายค่ะ
อืม
ค่ะ ซื้อตรงเลยค่ะ
ตุงก็อยู่ที่เก็บของหมดแล้ว
อ๋อ
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะยายแมงมุมใช่ไหม
อืม
แอน เอาภาษาบ้านเฮาเนาะ
<laughs>
ถ้าคราวหน้ามาก็แวะสักห้าสิบบาทเด้อช่วยอุดหนุน มะนาวโอ้มะนาว
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แอน
จ้ะเดี๋ยวจะเอาไปไว้โรยรอบบ้านก่อนมือมือ
อ๋อเดี๋ยวดูจะเก็บไว้ให้ค่ะ เดี๋ยวให้เป็นถุงใหญ่ๆเลยค่ะ
ตุงอยู่ไหนล่ะ
จะเอาไป
อ่ะ
ตุง
ไว้รอบบ้าน
เราไปหา ป้าได้สายค่ะพี่เสือ
หืม
ป้าอยู่ไหนป้าแตน
ป้า นู่น
ผู้ใหญ่มาขออนุญาตยืมตุงไปมีงานอะไรที่ไปประดับ
เออแล้วจะไปให้ป้าเพราะว่า
บุญกฐินนะครับ
อันนี้มี
อ๋อบุญกฐิน
เอฟซีใหญ่ใจดี มาให้ป้าเพราะว่า
พี่อาจจะไปวันที่สิบเก้า
บุญกฐินนี้ใช่ไหมคะ
นี่ก็สารให้ป้าซื้อแต่ว่าโค้งอ่ะเอฟ
ดี
ซี ใจดีซื้อให้
สิบเก้านี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่
อ๋อบุญกฐินวันที่สิบเก้านี้
เดี๋ยวจะเอามาให้ป้า อันนี้
ใช่
แม่บ้านทำเองกับมาป้าป้าแตน
ไปใช่ไหม
น่ารักดี
โอ้น่ารัก
ลุงช่างไปป้าสวนผักไปเราก็ไป
เอียน
ป้าแกชอบไอ้แบบนี้รูป
ค่ะ ฮะ
อืม
แมวเมื่อวานนั้นอ่ะ
จะอยู่ใหญ่นะคะ
ครับ
งานบุญนี้ต้องไปค่ะผู้ใหญ่
เมื่อวานมันเป็นรูปรูปแมว
เรียนเชิญนะครับพี่แอน
รูปอย่าง รูปผีเสื้อ
ขอบพระคุณมากค่ะผู้ใหญ่นะคะน่า
มีเสื้อ
เออมีเสื้อ
รักมาก จ้ะ
แต่ว่าป้าระวัง
อ๋อแม่นบอก
มีมีงานอะไรนะ
ป้ามากเลย
บุญกฐินครับพี่
ป้าเราชอบเสีย
บุญกฐินวันที่สิบเก้านี้น่ะ
สิบเก้าพฤศจิกา
เมื่อนั้นน่ะสี
ครับ
อ๋อสิบเก้าพฤศจิ
ออกมาสีแหละแต่มันเป็นรูปเสื้อ
อืมสิบเก้าไอ้ตุลานี่พี่
ตุลานี่เหรอ
นั้น
ตุลานี่แหละครับตุลานี่แหละ
ยังว่าอยู่
อ๋อเดือนนี้เลยอ๋อกฐิน
ครับ
บ่แม่ของแอดมิน
ปีนี้เริ่มไวเนาะ
ครับ
ของพี่แอน
อันนั้นมันใหญ่เกินไปถ้าเดียว
ปีที่แล้วมันเดือนพฤศจิกาไง
ใช่ใช่ครับ
พอดีมันจะพอดีไง
อ๋อ ปีนี้เร็ว
ออกพรรษาก็วันที่สิบเจ็ดออกพรรษา
จ้ะ
เนาะ
ที่สิบเจ็ดก็เอาเลยพี่ปีนี้
อันนี้มันเป็นลายคอนะ
อืม
อืม
ลายพระราชทานลายคอก็เลยเราจะให้ให้
อืมอืม
มันมีความหมายไงก็เลยคิดว่าเอามาให้ป้าเลย
อันนี้ให้ป้าเหรอ
ใช่ให้ป้าให้ป้า อืม
พอดีละ ต่อไปจะเฮ็ดลายพญานาค
อืมใช่แล้วกำลังเขียนแบบอยู่
ลายพญานาคก็ก็น่าจะโอนะ
เก่งนะถ้าทำได้
กำลังออกแบบอยู่ค่ะกำลังร่างแบบอยู่ค่ะ
กำลังร่างแบบอยู่ครับคุณแม่
อืม
ไม่ร่างแบบแล้วคนสายนี่ก็ต้องต้อง
ค่ะไป
ไป
รู้จัก
ครับ
ย่าพาไปเอา
หด จากยาวจากยืดอีก
ต้องแกะแกะ ใช่ครับต้องใช้เวลานิดนึงแม่
เอาพี่พี่นิดไปเอากับยา
ใช่
แต่บ่บ่แม่นหยังเฮาเฮาเขียนไปตามเส้นที่เฮาละคือใครเขาจะออกแบบ
ยาก เออ
อะไรนะมันก็เฮาจะรู้จักเป็นเส้นเป็นเส้นไงเส้นนี้เส้นนี้เอาแบบนี้แหละ
อืม
ครับ
อืม
มันก็โอเคอยู่แต่ว่ามันใช้เวลาหลังบุญพุ่นละมั้งค่ะ
ทำยาก
เออ
ไปเข้าไป
อืม
ตามย่ามา
เบิ้งลุง
ไปไปไป
ขอตัวแล้วครับ
ไปตาม
เอาตุง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
โอ้นี่นะฮะตุง
อืม
แถวนี้เขาเรียกอะไรอะ
ใหญ่แมงมุม
เย็นแมงมุม
แมงมุม
เย็นแมงมุม
<laughs> ใยแมงมุม
ลุงหัว
ภาษาบ้านๆพี่ภาษาบ้าน
ภาษาบ้าน
อันนี้อันนี้ตุ้งใหญ่อันนี้ตุ้งใหญ่
ๆโมบายลุงบอก
ๆเออถ้าภาษากลางเขาเรียกโมบายอ่า
โมบาย ใช่ครับ
อันนี้ใหญ่
โอ้อันนี้มันโอ้มันอันใหญ่เลยเนี่ย
อันนี้ตัวเอาเจ้าสูงอันนี้
โอ้อันนี้ต้นใหญ่นี่ไง
แต่แต่ว่าอันข้างล่างน่ะน้อย อันนี้น่ะสูง
ของต้นใหญ่ไอไอต้นที่เราติดรอบลานองค์ปู่ข้างบนนะย่า
เอา
จ้า
เย็บเอา
เอา
อืม
เอาไปซ่อมเอา
เอาไปเลยไปส้มเอา
ครับซ่อมเลย
อืม
จ้า จ้าจ้า
โอเคครับ
โอ้สมพ่อเขาจะเอาพุ่มพักสมพ่อมันรถ
ใช่เขาใช้พรมถัก
พุ่มห้อยเอา
ครับ
อืมคือเจ้าเอาอัน
นี่มัน เนี่ยถ้าบ่
ไม้ไม้ไผ่เด้อตัดไม้ไผ่มาจังไดเฮ็ด
ถ้าบ่แม่นพุ่มห้อยมันจะทนเนี่ย มันเป็นพุ่มห้อย
อันนี้มันเป็นอันใหญ่
อืม
แม่อันใหญ่นี่
ดูก่อน นี่เขาจะเอาแบบนี้นะ
เออโบยาเขาก็เลือก
เอาไปแล้วเขาก็เลือกเอาที่เขาใส่อันนี้เขาก็
เลิกเอาเลิกเอา
มันมาจากหลายที่
ใส่ลายเรา
ซ่อมซ่อมให้ด้วย
มันมามามาจากหลายที่
จากนาแกจาก เอฟ ซี อีกหลายจังหวัด
ค่ะ
ป้
ได้ครับได้ได้
เพื่อนส่งมา
าอยู่บ้านนี่มายืมฮอดลุงเนาะ
ได้ได้ ครับ
ฮะ
มันมันทำไม่ทันพี่เสือปีนี้ยืมไปก่อน
อ๋อทำไม่ทัน
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไงก็
เขาเรียกว่าเป็นการ
ยืมกันไปยืมกันมา
แบ่งบุญซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ
อืม
โอเคครับ
อย่าลืมไปร่วมนะคะวันที่สิบเก้านะ
เราก็ได้มาจาก เอฟซีด้วยส่วนหนึ่ง
จ้า
สิบเก้าตุลา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
สิบเก้ายี่สิบ
ครับตุลา
ได้ สิบเก้าจะเป็นวันรวมนะคะ
มี
ครับพี่นิด
สิบเก้าจะเป็น
แล้วการแสดงมีอะไรบ้าง หมอลำซิ่ง
ครับกลางวันสิบโมงถึงบ่ายสามโมงพี่เสือ
หมอลำซิ่ง
โอ
ไปแล้วต้องไปแล้วถึงบ่าย
้
ครับ
สาม ค่ะ
มีกิจกรรมสอยดาวนะพี่
สอยดาวนะคะกิจกรรมสอยดาว
อ๋อ
รางวัลใหญ่เป็นนาฬิกาครับ
คุ้มค่ามาก
ครับ
นาฬิกาเรือนละหกพันเก้า
โอ้ไม่
อืม
ร้าน
เป็นไรไม่เป็นไรหรอกสวยเอา
ก้าวเจริญเนาะ
ใช่
ตะกร้านี่ก็พอ
อ๋อคือร้านค้าให้การสนับสนุนมา
ตะกร้า ใช่ค่ะพี่เสือเพราะว่าเรา
ตะกร้าเยอะแยะเลย
แต่เอาตะกร้าก็พอ
คุ้มค่ามากสอยดาวก็อยากฝากเลย
อืม
เอฟ ซี ท่านไหนอยากฝากพี่เสือไปสอยดาวก็ฝากได้นะคะ
ดวงละกี่บาท
ตะกร้ายี่สิบบาทค่ะพี่เสือ
หมดราคาเดียวยี่สิบบาท
ใช่ราคาเดียวยี่สิบบาทมีตะกร้าหวาย
ครับ
มีตะกร้าหวายนะคะตะกร้าหวายใบละสี่ร้อยห้าสิบนะคะ
อืม
แล้วก็ ตะกร้าหวายพัดลมก็มีนะคะ
ครับ
พัดลมราคาหกร้อยบาทนะคะ
ครับ
ต้องข้าวเนาะ
กล่องข้าวก็มีแล้วก็ผ้าถุงนะคะพี่เสือ
อืม
เยอะแยะมากมายนี่ตั้งเป้าไว้ว่า
เปเยอะเปเยอะเป
ตอนนี้รับบริจาคนี้ตั้งเป้าไว้ สองพัน นะคะตอนนี้ สองพัน ชิ้นนะคะ สองพันเบอร์แต่ว่าตอนนี้ได้
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย
อ๋อ
ค่ะแต่ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนอยากร่วมบริจาคก็เชิญได้นะคะ
ครับติดต่อไป
โอ้โห
ค่ะ
จะได้ยิงพี่เนียน
ทางช่องนิตยาบ้านสอ
บอกจริงเลย
เอา
ติดต่อไปช่องนิตยาบ้านสอเล้ยอืม
ร่วมบุญ ได ติดต่อพี่เสือก็ได้เพราะว่าร่วมบุญด้วยกันจะได้บุญด้วยกันนะคะพี่เสือ
นะผ่านช่อง YouTube ที่นี่ก็ได้เนาะเป็นการร่วมบุญนะ
ค่ะ ก็เอามาคอยดูว่าจะทะลุเป้าไหมนะคะ
วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่แล้วสิบสี่
สิบสี่ค่ะ
อ๋ออีก
เป้าไว้ว่า
อีกสี่วันก็จะเริ่มงานแล้ว
ใช่
ครับ
ก็มารอลุ้นกันว่าจะถึงเป้าไหมคะตอนนี้ได้พันห้านะคะ
ครับ
ร่วมบุญด้วยกันนะครับพี่เสือ
ได้ได้ได้ไป
ครับ
โอเค
อ๋องั้นก็ฝาก
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ
ไปให้
ครับ
ให้เรา
ไม่เป็นไร
เออเพราะว่าต้องได้รูปเนาะ
อืม
เพราะว่าเอากระเป๋าไปให้พี่แต่
ดูบ่อันโอ
เรื่องการรูป
ไปตัวเราไปอยู่บ่